สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง TASSANEE เว้าไทยไปอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องผลการตรวจโควิดนะคะ ทั้ง 3 ครั้ง ซึ่ง 3 ครั้งที่ว่านี้นะคะ ไม่ได้ห่างกันมาก แต่ว่าผลออกมานั้นต่างกัน จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ ตั้งแต่เชื้อโควิดระบาดมาแล้วรัฐบาลอังกฤษก็ประกาศล็อกดาวน์ในเดือนมีนาคมนะคะ ปี 2020 รัฐบาลประกาศไม่ให้ออกไปไหนเนาะ ออกไปได้เฉพาะจำเป็นเท่านั้น หลังจากที่รัฐบาลปลดล็อกแล้วเนาะ เราก็กลับไปทำงาน แต่ก่อนที่จะกลับไปทำงานเนี่ย คือทุกคนนะคะ พนักงานทุกคนเนี่ยจะต้องมีผลตรวจโควิดที่เป็น negative ในส่วนนี้รัฐบาลเขาก็ให้ตรวจฟรีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นสวัสดิการเนาะ ทุกคนได้รับสวัสดิการตรวจโควิดฟรี เตยก็ไปตรวจผลออกมาก็เป็น negative ลบก็คือไม่ติดนะคะ ก็หลังจากที่ไปทำงานเป็นปกติในช่วงนั้น พอช่วงต่อมาคือจะเป็นคนที่คอยตรวจสอบตัวเองตลอดเวลาว่า ติดไหมอะไรไหมคอยเช็คตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะ ไปตรวจอีกรอบหนึ่งผลออกมาก็เป็น negative ก็มีความสบายใจ จะมีครั้งหนึ่งที่ตัวเองไปจ่ายเงินตรวจเพื่อที่อยากจะรู้ผลณตอนนั้นเร็วๆช่วงคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าคือมันจะมีช่วงที่เราออกไปจับจ่ายซื้อของบ้างพบปะผู้คนบ้าง คราวนี้ก็เกิดอาการแพนิคอะค่ะว่าติดไหมอะไรไหม ก็เลยไปที่ ร้านขายยาเนาะ pharmacy นะคะ ต้องโทรไปก่อนว่ามีชุดตรวจโควิดเหลือไหม เราโชคดีที่มีคนเขายกเลิกอะค่ะ เราก็เลย ไปตรวจนะคะ ออกมาก็เป็น negative นะคะ ก็คือไม่ติด ก็เริ่มมาใช้ชีวิตปกตินะคะ หลังจากที่ หลังปีใหม่ไปเราก็โอเค คิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปเช็คอีกรอบหนึ่งนะ คราวนี้ ตั้งใจว่าถ้าเช็ครอบนี้แล้วเราจะพยายามไม่ไปเลยนะ จะไม่ไปซื้อของไม่อะไรเลย จนกว่าที่เราจะให้มีความรู้สึกว่ามั่นใจ 100% จริงๆนะคะ ว่าเราเนี่ย ปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายต่อใครทั้งนั้น ก่อนที่จะกลับไปทำงานอีกรอบหนึ่งนะ วันที่ ตัดสินใจจองนะคะ สามีจองให้วันที่ 17 กุมภา ไปจองแล้วคราวนี้ พอไปตรวจ สถานที่ที่เจ้าหน้าที่ทางรัฐเขาจัดให้เนี่ย ศูนย์ตรวจโควิดเนี่ย ตรงนั้นที่ไปเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ พื้นที่กว้าง คือเขาเอาตัวอย่างเราไปแล้วก็ตรวจ แล้วผลออกมาภายใน 20 นาที ก็เลยคาดว่าเขาน่าจะมีห้องแลบอยู่ตรงนั้นเลยนะ ก็ ตามที่แจ้งอะค่ะ พอผลออกมาปุ๊บเป็น negative ไม่มี เราก็สบายใจ แต่ว่าก็ไม่ได้ 100% เพราะเรารู้ว่าเราไปซื้อของในร้านก่อนหน้านี้แล้วเราต้องทำตัวให้ไม่เป็นปกติจนครบ 14 วัน คือวันที่ 4 นะ พอครบ 14 วันปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่าโอเค เราคิดว่าเราไม่เป็นอะไรละ ไม่มีอาการไม่ได้แสดงอาการใดๆทั้งสิ้นเลยว่าเป็นโควิดนะ รสชาติอาหารที่ทานก็ยังเป็นปกติเหมือนเดิม แต่เพื่อความมั่นใจนะจาก 99% เราอยากมั่นใจ 100% เราไปตรวจอีกรอบนึงตัดสินใจ จองแล้ววันที่ 4 นะคะ พอไปตรวจ นะ ศูนย์ตรงนี้เขาไม่ใหญ่เหมือนกับตอนครั้งแรกนะคะนะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าผลเนี่ยจะออกมาประมาณ 1-2 วัน ถ้าเกิดว่าผลยังไม่มาถึงคุณนะ ให้คุณติดต่อไปตามคำแนะนำประมาณนี้เราก็กลับบ้านวันที่ 5 ตอนเช้าได้รับข้อความมาว่า คุณ TASSANEE ผลการตรวจโควิดของคุณนะคะเป็น positive positive หมายถึงติด ใช่ไหม เราก็ อ่านใหม่ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอนเนาะเอาโทรศัพท์มาอ่าน positive negative positive negative ก็ คือเขาไม่อยากจะเชื่อตัวเองอะค่ะ ที่อ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกอะคือว่าเอ๊ะเพิ่งตื่นแล้วสมองอ่าน negative เป็น positive หรือเปล่า ก็พยายามขยี้ตา จริงๆแล้วก็เป็น positive เนาะตามที่จดหมายตามที่อีเมลและข้อความที่ NHS เขาส่งมาให้นะคะ จากนั้นสักพักหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จาก NHS เนี่ยค่ะ โทรศัพท์มาหาเรา มา confirm เราอีกว่าคุณ TASSANEE คะ คุณติดโควิดนะคะ ผลการตรวจออกมาเนี่ยเป็น positive เพราะฉะนั้นเราขอความร่วมมือจากคุณ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่ถ้ามันเริ่มแสดงอาการเนี่ย ให้คุณกักตัวเป็นเวลา 10 วัน หรือถ้ามันไม่แสดงอาการเลยก็ให้นับตั้งแต่วันที่คุณได้รับข้อความนี้ นับไป 10 วันแล้วสามารถหลังจาก 10 วันแล้วคุณก็สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้ เราก็โอเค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  ตอนนั้นก็คือยังอึ้งยังช็อกอยู่ว่าทำไมอะไรยังไงไม่แน่ใจ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ได้คุยกับทางสามีด้วยเหมือนกัน เราก็มานั่งคุยกับสามีว่าจริงๆเหรอ เราไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการเสี่ยงที่จะไปติดโควิดเลยนะ เราอยากเป็นคนที่แบบระวังที่สุดเลย ไปไหนมาไหนระวังตลอดเลย ขนาดเดินออกไปข้างนอกไม่มีผู้คนนะ เราก็ยังใส่หน้ากากตลอดเลย เพราะว่าคือหนึ่งเราไม่ได้กลัวคนอื่น แต่เราเกรงว่าคนอื่นจะกลัวเรา ว่าเราจะเป็นคนนำเชื้อไปให้ นั่นคือความ ระแวงระวังและความรอบคอบของเราเนาะ แล้วมันก็ยังออกมาผลออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่ายังไงเราก็ต้องทำตาม ไม่ว่าคุณจะมั่นใจแค่ไหนนะคะ ในเมื่อเขาส่งข้อความมาแบบนั้นแล้วเราก็ต้องทำตาม อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้เสียหาย แล้วก็การใช้ชีวิตของเราก็มันไม่ได้ มีอะไรที่แบบว่าแตกต่างจากเดิมอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าโอเค เราจะไปตรวจ อีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจ วันที่ 6 เราตัดสินใจแล้วไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าต้องการที่จะมาตรวจ เจ้าหน้าที่ก็ให้กรอกข้อมูลเบื้องต้น ทำตามขั้นตอนทุกอย่าง รับตัวอย่างไปแล้ว ส่งไปแล้ว หลังจากนั้นเดินออกมาไม่เกิน 10 นาที ผลก็ออกมาค่ะ ส่งมาทางโทรศัพท์ว่าคุณ TASSANEE ผลการตรวจโควิดของคุณครั้งนี้คือ negative มันก็เลยมีความมั่นใจว่าเราเนี่ยต้อง negative ชัวร์ๆเพราะว่าเราไม่ได้มีอัตราเสี่ยงอะไรเลยนะ แล้วมันจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาโทรมาไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ NHS นะคะเขาก็โทรมาถามไถ่อะค่ะว่า คุณ TASSANEE คุณ อาการเป็นยังไงบ้าง ต้องการความช่วยเหลืออะไรไหม ถ้ามีอะไรให้ช่วยให้รีบบอกนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่หนเดียว เขาก็จะโทรมาอัปเดตเรา โทรมาเช็ค back ตลอดนะคะว่าอาการเป็นยังไงเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็ มีอยู่วันหนึ่งเราก็เลยโอเค หนแรกหนสองหนที่3เราก็เลยเล่าให้น้องเขาฟังว่าน้องคะ กรุณาฟังเคสของพี่นะ ถ้าเป็นประโยชน์นะคะ ให้น้องเนี่ย เอาเคสเนี้ยนะคะ ไปเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ท่านอื่นๆ ที่น้องสามารถเอาข้อมูลนี้ไปให้เขาได้ เราเนี่ยเป็น case study เป็นกรณีศึกษา แต่ว่า ในจุดนี้เราก็ไม่ได้ว่าเราจะไปว่าให้เจ้าหน้าที่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเต้ยเองนะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยู่ทั่วโลกนะคะ แล้วก็พี่น้อง ชาวไทยที่อยู่เมืองไทยตอนนี้ซึ่งโควิดกำลังระบาดเลย ก็ พยายาม ให้กำลังใจตัวเองให้มากที่สุดนะคะ การทำใจให้เข้มแข็งแข็งแรงนะคะ ออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆนะคะ อย่างน้อยเราก็ มีพื้นฐานดีนะ ร่างกายเราแข็งแรงดีก่อนที่จะไปรับ วัคซีนนะคะ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รับวัคซีนโดยเร็วที่สุดนะคะ แล้วคราวนี้ผลจะเป็นยังไงนะคะ ก็ในส่วนนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับร่างกายของเราด้วยนะ ว่าเราจะ สู้ ต่อ โควิด วัคซีนเนี้ยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็กรุณากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เต้ยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ